นี่สวัสดีครับ สวัสดีซีครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเอ่ออำเภอด่านช้างครับพูดผิดครับ ตอนนี้พามาดู ทีมงานรับขุดมันสำปะหลังนะครับ ที่นี่รับขุดเหมานะครับ ตันละห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือ ใช้รถแทรกเตอร์แบบนี้ขุดแล้วก็เอารถกระบะต้นเดียวเนี่ยมาขนนะครับ รถกระบะก็จะมีหลายคันนะครับ เป็นทีมงานเนาะนะครับ คันหนึ่งก็เข็นได้ห้าหกตันนะครับรถกระบะนะครับ ก็คือเจ้าของรถกระบะก็คือ เรียงเป็นกองแบบนี้แล้วก็ขนใส่รถแล้วก็ฟันเง่าออกนะครับ เฉลี่ยก็วันละหนึ่งเที่ยวก็ประมาณวันละ ห้าตัน สองคนเนาะสองคนก็ประมาณวันละห้าตัน ห้าตันเป็นเงินเป็นเงินก็ประมาณ สองพันกว่าบาท สองพันสองร้อยนะครับ ค่ารถไถก็จะได้อยู่ ตันละเนาะตันละร้อยสิบบาท ไร่หนึ่งห้าตันก็คูณร้อยสิบบาทเข้าไปนะครับ อันนี้มันพันพวงเพชรนะครับ เจ้าของแปลงบอกพันมันพวงเพชร อายุสิบเดือนนะครับ หัวดกดีครับ เนี่ยครับหัวดีมากนะครับ เฉลี่ยผมว่าน่าจะ มีไร่ละห้าตันนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดู นะ ประมาณนี้นะครับ พอดีผ่านมาเลยถ่ายมาให้ดู